สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับรู้ใช้ของเล่นนะคะ และเล่นอย่างเหมาะสมนะคะ นักเรียนของเล่นนะคะลูก ถ้าเราเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ นอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้วนะคะ ยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาด้านสติปัญญาความคิดจินตนาการให้เด็กๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างบล็อกนะคะ อย่างไม้บล็อกต่อบล็อกนะคะระบายสีนะคะ ก็จะทำให้ลูกส่งเสริมจินตนาการนะคะ สามารถทำ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แต่ถ้าเราเล่นเสร็จเราก็ต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะนักเรียนเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย วางไว้บนชั้นนะคะ ให้สวยงามนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะนำมาเล่นใหม่ได้ง่ายใช่ไหมคะลูก และก็ไม่เกิดอันตรายกับเราด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ของเล่นที่เกี่ยวกับเครื่องเล่นสนาม นี่เป็นของเล่นชิ้นใหญ่เลยเนาะ เล่นข้างนอกนะคะ อันนี้ลูกก็ต้องเล่นให้ถูกวิธีด้วยนะคะ นักเรียนนะเราก็คือต้องรู้จักความปลอดภัยนะคะ เปลี่ยนกันเล่นนะคะมีน้ำใจกับเพื่อน ไม่ใช่ว่าจะเล่นอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ของเล่นลูกก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะเล่นตรงไหนก่อน กันและเล่นยังไงให้มีความปลอดภัยนะคะ ลูกก็จะได้สนุกสนานนะคะ เล่นกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ การเล่นเนี่ยเราก็จะต้องมีผู้ใหญ่เนาะที่จะต้องคอยดูให้เด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า4นะคะลูก เราจะมาเล่นสนุกร่วมกันนะคะก่อนอื่น ของเล่นของเราก็มีหลากหลายชนิดใช่ไหมคะลูกไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ทำจาก ไม้ของเล่นที่ทำจากผ้าของเล่นที่ทำจากพลาสติกใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูภาพที่1กับภาพที่2นะคะลูกภาพที่1ด้านบนแล้วก็ภาพที่2ด้านล่างนะคะจากนั้นให้เราทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ต่างกันอยู่6ตำแหน่งนะคะโดยที่เราจะกากบาททับลงไปในภาพที่2นะคะลูก เรามาดูกันนะคะว่าภาพที่2กับภาพที่1มีจุดที่แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ช่วยกันหานะคะ เด็กๆหาจุดที่1เจอกันหรือยังคะ ตรงหน้าต่างใช่ไหมคะข้างบนไม่มีนกข้างล่างมีนกเด็กๆก็ทำเครื่องหมายกากบาทตรงรูปนกนี่เลยนะคะต่อไปตรงไหนอีกคะ ตรงไหนคะลูก ตรงข้างล่างมี ลูกแซกใช่ไหมคะลูกข้างบนไม่มีใช่ไหมคะต่อไปตรงไหนอีกคะ ลูกบอลใช่ไหมคะ ตรงไหนอีกลูก ของเล่นที่เด็กๆเล่นกันใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นสีเหลืองข้างล่างเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ต่อไปตรงไหนอีกคะ ตรงชั้นใช่ไหมคะข้างบนมีอยู่3ชิ้นข้างล่างมีอยู่1ชิ้นใช่ไหมคะ ได้กี่ตำแหน่งละช่วยกันนับลูก1 2 3 4 5เหลืออีก1ตำแหน่งตรงไหนคะ ตุ๊กตาหมีนั่นเองใช่ไหมคะ ครบแล้วนะคะ6ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเรียนอัปคิดกันนะคะ
English for Alpha Kids.
Book 4.
Pets, page 8 to 9. Listen and repeat the words. Cat, dog, bird, fish, rabbit.
ค่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมอัปคิดนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า8และข้อหน้า9นะคะลูก วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์กันนะคะลูกเขาให้เราฟังแล้วก็พูดตามนะคะมาดูภาพที่1ค่ะภาพอะไรคะลูก Dog สุนัขต่อไปลูก Cat แมว Rabbit กระต่าย Fish ปลา ฝั่งหนึ่งลูก Bird นก เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะลูกคัดตามรอยประคำว่า cat แมว dog สุนัข bird นก fish ปลาแล้วก็ rabbit กระต่ายเมื่อเด็กๆคัดคำให้ครบทุกตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะระบายสีรูปภาพสัตว์ให้สวยงามนะคะและกิจกรรมต่อไปก็ไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ มาเจอกับครูปอนะคะ ในวันพุธนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ นักเรียนให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยวันนี้ครูปอจะทำสายรัดข้อมือผีเสื้อนะคะเรามาทำด้วยกันนะคะนักเรียนขั้นตอนอันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องระบายสีก่อนนะคะ นักเรียนดูสิคะมันเป็นรูปผีเสื้อใช่ไหมคะลูก มีทั้งสองด้านเลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม จะระบายสีตรงเส้นของมันตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงสายของมันตรงนี้ก็ได้ ระบายไปเลยนะคะ ผีเสื้อก็ระบายไปเลย พอเสร็จแล้วระบายเสร็จแล้วนะคะ ลูกก็ตัดตามรอยจุดปะนี่เลยนะคะ ลูกเห็นรอยจุดปะตรงนี้ไหม ลูกตัดตามรอยเลย ตัดตามรอยจุดปะเลยนะคะ พอตัดแล้วนะคะ มันจะได้แบบนี้นะคะนักเรียน พอตัดแล้วมันจะได้แบบนี้ เอ๊ะ แล้วมันจะทำเป็นสายรัดข้อมือสวยๆได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูสิคะ เห็นรอยจุดปะเล็กๆตรงกลางตัวผีเสื้อนี่ไหมคะ ให้นักเรียนตัดเลยค่ะ ตัดแต่อย่าตัดขาดนะคะ ตัดถึงรอยจุดปะแค่นี้พอ อีกข้างหนึ่ง หนูก็ตัดเลย ตัดถึงรอยจุดปะที่เขากำหนดไว้นะคะ เสร็จแล้วทำยังไง นักเรียนก็ลองเอามาสอดกันแบบนี้ เห็นไหมคะ เอามาสอดกัน ว้าว มันจะกลายเป็นผีเสื้อพอดีเลย เห็นไหม มันจะกลายเป็นสามารถเอาไปรัดที่แขนเราได้นะคะ แบบนี้ อันนี้แขนครูปอใหญ่ครูปอรัดไม่ได้แต่ถ้านักเรียนแขนเล็กข้อมือเล็กก็เอาไปรัดเลย ถ่ายรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ อยากเห็นจังเลยว่านักเรียนจะทำสวยไหม สวยไหมคะ ขอผู้ปกครองถ่ายรูปมาให้ครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ